ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายรถตู้นะครับ เป็น รถตู้สายคลาสสิกนะครับ คันนี้จะเป็นรถรับส่งเด็กนักเรียนเก่านะครับ เนี่ยฮะ ก็จะเป็น Toyota วาย เอช นะครับ หกสิบ วี เนาะ คันนี้ก็จะเป็น ปกติจะเป็นเครื่องเบนซินนะครับ แต่คันนี้เขาวางเครื่องมาใหม่ เป็นเครื่อง Mighty X นะครับ เครื่องดีเซล นี่ผมให้ดูรอบๆคันนะครับ ดูด้านขวานะครับ คันนี้บางมากเลยนะครับ คันนี้บาง ก็บางทั้งคันเลยเหมือนกันนะ นะฮะ ประตูกระจกหูช้างนะครับ เดี๋ยวผมไปดูเครื่อง นี่ บันไดอะไรเงี้ยไม่ผุนะครับเนี่ย นี่ อันนี้จะเป็นเครื่อง Mighty X นะครับ ก็เครื่อง ลงเล่มอะไรครบหมดเลยนะครับ ภาษีคันนี้ก็ปีหกหกนะครับ เอกสารชุดโอนมีครบหมดเลยนะครับ นี่ประตูสไลด์ ประตูก็ไม่ตกนะครับ ประตูสไลด์ได้ ปกติเนาะ เบาะ เบาะสามแถวนะครับ ก็จะมีตำหนิตรงนี้หน่อยนะ นี่ครับ ถอย ถอยชนนิดนึงนะครับ ถอยโดนนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เข้าอะไรเยอะแยะนะครับ นี่ฝาท้ายใช้งานได้นะครับ ชายน้ำเดิมมากเลยนะครับ ชายน้ำเราจะ จะเห็นเม็ดอาร์ค ผมจะซูมให้ดูนะครับ โอ้ย ในกล้องไม่น่าเห็น ก็จะเห็นเม็ดอาร์คเนี่ยครับ น่านะเห็นยังครับ หลังคาก็ เริ่มบางอยู่ครับ ยาง ยางหน้าก็ปียี่สิบเอ็ดนะครับ แต่ว่ายางหลังปีเก่ากว่าหน่อย นะครับดูด้านขวา บันได บันได ประตูเรายังไม่ผุเลยนะครับ ก็ เรือนไมล์เรือนไมล์ใช้งานได้ครบหมดเลยครับ เรือนไมล์ความเร็ว เรือนไมล์ อันนี้ที่บอก น้ำมันบอกความร้อนก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดู เกียร์ก็จะเป็นเกียร์คอนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ที่ปัดน้ำฝน ที่ปัดน้ำฝนก็ใช้งานได้ปกตินะ อันนี้ก็ผมลองขับดูแล้วก็วิ่งเป็นร้อยเลยเหมือนกันนะ ไมล์มันจะหนักๆหน่อยนึงถ้าแบบ วิ่งสักไมล์ขึ้นแปดสิบนี่ความรู้สึกเหมือนประมาณร้อยเลยนะ แต่ผมยังไม่ได้ลองจับ จี พี เอส ดูนะ แต่ว่ามันก็ไวอยู่ คิดว่าไมล์น่าจะหนัก หม้อน้ำอะไรก็บิ้วหมดแล้วนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องไม่มีไอเลยนะ เลขนะเดี๋ยวผมเอานี่ลงทำ เลข เครื่องเลขตัวถังตรงในเล่มหมดเลยนะครับ เครื่องก็ลงเล่มแล้วเนาะ บอกอาจจะมีเก่าๆบ้างนะครับ ไม่มีควันขาวไหลนะครับ จะมีตะปิตรงนั้นนะครับ นิดนึงฮะ แต่รถได้บางครับ ทั้งคันเลย ก็สนใจ รถอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ มาทดลองขับดูก่อนก็ได้ครับ หรือจะให้ไปส่งก็ได้ครับ ก็ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด สาม แปด สี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ